มีสองสาวเหรอลูกเหรอ
สองกลุ่ม
สองกลุ่ม
ค่ะ อันนี้กลุ่มเคสยาดม อันนั้น
เอาไปไปได้มาจากไหนนี่อะไรนะนี่วัน ขายาวๆสวยๆนี่ยายวัน ยายวันแม่ตัวนี้มันต่อสู้กับแม่มาเป็นปีใช่ไหมเนี่ย ฮะ เคสเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
เคสแล้วทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย วัน เคสยาหม่อง เออยาหม่อง ตำรับยาหม่องสมุนไพรแบบโบราณโบราณที่เป็นกล่องขวดแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นยาหม่องขี้ผึ้งครูเหมียวควักใช่ไหมล่ะควักมาถูถูนวดแต่เดี๋ยวนี้ จะมีเคสเหมือนโทรศัพท์นะคะจะทำเป็นเคสเหมือนโทรศัพท์เนี่ยเด็กๆกำลังผลิตค่ะ นี่ ไม้เขาหลักพังงา สั่งออเดอร์เข้ามาใช่ไหมครูเหมียว
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
ประมาณห้าหกกระปุกค่ะ
โอ้นี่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 เขาเอาไปเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ถ้าติดตลาดแล้วคนจีนชอบเนี่ย พวกเราจะมั่งคั่งมั่งมีเลยนะคะ ไม่ใช่โบราณโบราณนะคะเป็นเคสเหมือนโทรศัพท์อันนี้นี่เห็นไหมคะ ให้ดูว่ามีผีเสื้อมีดอกไม้มีโบ เวลาคนจะเป็นลมเนี่ยเห็นเคสยาหม่องแล้วเนี่ยนะ ชื่นใจกว่าเดิมนะคะเนี่ย เด็กๆของเราทำขายด้วยขายด้วย เยอะเลยนี่เห็นไหมคะกำลังฮิตมาก มีหลากหลายรูปแบบอันนี้นี่โอ้โห เหมาะกับคริสต์มาสเนี่ย เหมาะกับคริสต์มาสนะคะ มี โบมีของขวัญมีเอ่อ เหมาะกับคริสต์มาสและปีใหม่มากๆเลยซื้อเป็นของขวัญให้ครูเหมียวขายเท่าไหร่อะลูก
ถ้าถ้าซื้อแล้วมาบีบเองเด็กๆจะขายอยู่ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทค่ะแม่
โอ้
แต่แต่ถ้าเด็กๆบีบให้สำเร็จอย่างนี้ลูกขายอันเท่าไหร่คะ
อันละเก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าเก้านะครับเก้าเก้า ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะเนี่ยของขวัญปีใหม่วันคริสต์มาสให้ใครก็ได้เนี่ยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็หอมชื่นใจ หอมหอมคนนี้ หอมถึงคนโน้น เลยทีเดียวค่ะ เนี่ยคนหนึ่งเป็นลมคนหนึ่งหายได้เลยนะคะเนี่ย เคส ยาหม่องโอ้โหทำไมมันสวยอย่างนี้นี่วันสวยเยอะเลยนั่งพระเพียบสวยๆนะแล้วก็แกะลายไปแล้วก็ไปได้มาจากไหนคะเนี่ย จะได้ในในขวดเก่าแบบโบราณโบราณอยู่ไหนอะลูก
ไม่มีแล้วค่ะแม่
ติดติดหมดแล้วใช่ไหม
จะเหลือกระปุก
โอ้นี่ค่ะทำเหมือนหน้าเค้ก